สวัสดีครับเพื่อนๆกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม วันนี้ มีโอกาสหน่อยหนึ่งหลังจากเก็บของ ก็เลย ทำคลิปสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าทีแรกว่าจะไม่ทำนะฮะเพราะว่ามันพรุ่งนี้ก็จะย้ายแล้ว แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวจะไปบอกเน็ตเขา ให้เขามายกเลิกก็เลยทำคลิปสักหน่อยหนึ่ง นะครับ เพื่อจะ ได้ประโยชน์อะไรบางอย่างนะครับ ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายแหละฮะไม่มีคลิปอื่นแล้ว โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนให้ตรงกันก่อนว่า คำพูดทั้งหมด นี้เป็นเรื่องปรุงแต่งนะครับ เป็นเพียงสัญญาสังขารสมมุติเอามาพูด อธิบายเท่านั้น คุณจะได้ไม่หลง ภาษาคำพูดไม่หลงในสมมุติ นะฮะเพราะสัจธรรมไม่ปรุงแต่ง อะไรเลยนะฮะ สัจธรรมมันพูดไม่ได้อธิบายไม่ได้ เพราะมันเหนือภาษาสมมุติเอามาปรุงแต่งคือมันไม่มีอะไรเป็นอะไรเลยอ่ะมันว่างเปล่าฮะ มันว่างที่จะเอาภาษาไปใส่มัน จะเอาคำพูดไปใส่มัน เพราะเอาภาษาเอาคำพูดเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดคือสังขารหมดเลยนะฮะสัจธรรมมันจึงไม่มีภาษานะฮะมันรู้แบบไม่รู้อะไรนะฮะ มันจึงไปเอาภาษาไปใส่ปรุงแต่งไปตามความคิด ไม่ได้ เราจะเข้าใจตามความคิดไม่ได้เลยนะฮะ เพราะมันเหนือภาษาไอ้ตัวสัจธรรม ความคิดจึงเป็นเรื่องไม่จริง แค่อาศัยความจริงไม่ใช่ความคิดตรงนี้จึงเป็นเรื่องของปัจจตังต้องรู้เองนะฮะ รู้ได้เฉพาะตนอาจารย์วิทย์แค่มาเปิดมาเล่าเพื่อให้รู้ตาม จะได้รู้ตัว นะฮะ จะได้ตื่น จะได้รู้ตัว เกิดสติสัมปชัญญะเกิดสมาธิเกิดปัญญาขึ้นมานะครับ ผมเขียนหัวข้อมานะฮะ ไล่ไปตามหัวข้อ เพราะจะได้ คลิปจะได้ไหลลื่น แท้จริงไม่มีอะไรมันว่างเปล่าว่างก่อนคิดนะฮะ มันว่างอยู่แล้ว ว่างก่อนคิดรู้ก่อนคิด นะฮะไม่ใช่คิดแล้วค่อยรู้นะนั่นหลงต้องรู้ก่อนคิด รู้ว่าจะคิด การฟังผมจึงต้องน้อมเข้ามาในใจ จนมันรู้ เกิดสติสมาธิปัญญาขึ้นมาเองนะฮะต้องเป็นขึ้นมาเอง นะครับแท้จริงมันไม่มีอะไรครับ เราเพียงหลงอยู่ในปฏิจจสมุปบาทจึงคิดว่ามี ตัวตนมีเรามีเขา นะฮะเพราะอะไรด้วยความไม่รู้เพราะอวิชชานั่นนะฮะ <coughs> แล้วจะทำยังไงก็จึงต้องอาศัยเหตุปัจจัยเป็นตัวขับเคลื่อนให้เกิดปัญญาถึงจะรู้ระบบกลไกของปฏิจจสมุปบาท รู้ภายในนะครับรู้ทางปัญญาไม่ใช่รู้ทางสัญญา อาจารย์วิทย์แค่มาอธิบายให้คุณได้รู้ตามเพราะทุกวันนี้มันผิดทางนะฮะเขาสอนให้คุณไปปฏิบัติด้วยตัณหาหลงทางครับไม่ได้สอนให้รู้ด้วยปัญญาสอนให้ เกิดตัณหาเกิดการกระทำ ทั้งหมดไม่ได้เข้าใจธรรมชาติที่มันเป็นจริง ไม่ได้เอาตัวปัญญานำฮะ ไปฝึกสติไปดูลมหายใจไปละความคิดไปทำความสงบไปทำอะไรกับมันก็ไม่รู้เพื่ออยากจะเป็นอยากจะได้ นะครับมันหลงกันอยู่แบบเนี้ย ผมยังบอกว่าวิญญาณในปฏิจจสมุปบาทนี่มันเกิดดับตลอดเวลานะฮะ มันหลงตามสังขารเพราะเหตุปัจจัยเราจึงไม่รู้เลยว่า เราจึงไม่รู้เลยหรือรู้บ้างหลงบ้างเพราะอวิชชา ความไม่รู้นั่นแหละแต่ถ้าเป็นวิชาแล้วจะหมดหลงนะฮะ มันจะหมดหลงมันจะค่อยๆเคลียร์ นะครับ กายเป็นรู้อย่างเดียวนะฮะ รู้ตัวนี้ไม่มีภาษานะฮะมันรู้ก่อนคิด รู้ก่อนเหตุปัจจัยจะเกิดขึ้นมาทั้งหมดน่ะนี่แหละ ตัวญาณที่พระพุทธเจ้าบอก กายเป็นรู้อย่างเดียววิชาจึงเป็นปัญญา แบบพุทธะ นะครับอวิชชาจึงหลงอยู่ในภพชาติและไม่เคยรู้เลย มันหลงอย่างเดียว นี่นะฮะธรรมชาติเป็นแบบเนี้ย เราหลงติดข้องอยู่ในกับดักของตัวเอง ของ memory card ของจิต มโนวิญญาณนะฮะ คือหลง มันมีหลงอยู่อะวิญญาณมันเกิดวิญญาณปฏิจจสมุปบาทวิญญาณที่ เข้าไปในสัญญาบ้างสังขารบ้างนั่นนะฮะ มันหลงอยู่มันไม่รู้อ่ะ พอหลงอยู่มันก็อยากเกิดตัณหาเกิดอุปทานอยากเอาทุกข์นี่ออกไป อยากจะดับความเป็นตัวตน อยากจะไม่โกรธ นะฮะ อยากจะมีสติมากๆอยากจะรู้ตัวอยากจะฝึกสมาธิมากๆอยากจะมีฤทธิ์มีเดชอยากจะนู่นอยากจะนี่สารพัดอ่ะ แล้วแต่เหตุปัจจัย และก็เหตุปัจจัยตามวิบากอะฮะตามวิบากกรรม นะครับที่เชื่อมโยงระบบตรงนี้ผมต้องบอกว่าต้องเข้ามาข้างในอย่างเดียวต้องหนีจากวิบากกรรม หนีจากเหตุปัจจัยเข้ามาดูต้นตอของมันมารู้ตามอาจารย์วิทย์นะครับ เพราะอาจารย์วิทย์สอนเรื่องภายในล้วนๆไม่ได้สอนให้ คิดตาม สอนให้รู้ตาม เพราะอะไรเพราะความคิดเป็นเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องปรุงแต่ง ความจริงไม่ใช่ความคิด เรารู้เรามีทั้งหมดอะทั้งคิดและไม่คิดแต่เราไม่รู้เพราะเราถูกความคิดนำตลอด คือถูกผู้กำกับอะ เราเที่ยวแสวงหาเขาก็สอนให้เราปฏิบัติให้เรากระทำอย่างนี้เขาก็พูดอะไรไม่รู้ให้เราไปกระทำโดยที่เราไม่เคยรู้เลยว่ามึงไม่ต้องกระทำอะไรมันไม่ได้มีอะไรอย่างนั้น ต้องทำอะไร อย่างเช่นการไป ภาวนาพุทโธนี่คุณพูดคุณไม่รู้ตัวเหรอเขาแค่ร่องรู้ตัวก่อน นะครับ คุณไปดูลมหายใจเนี่ย คุณไม่รู้เหรอว่าคุณหายใจมาตลอดเวลา นะครับ คุณไปยึดอะไรไม่ได้เลยนะฮะ คุณไปดับไปละไปวางเอา พอมันไม่พอใจก็เอาออก พอมัน หลงไปไม่รู้ตัวก็ไปละความคิดออกพอมันคิดไปแล้วมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะมันมีตัวตัณหา มันเป็นเจตตัวตัณหาเจตนาเจตนาคือกรรมนะฮะ เราไม่ได้เข้าใจมันต้องเกิดปัญญาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลา แล้วทำยังไงอ่ะ ไม่ต้องทำอะไร รู้ไหมฟังอาจารย์วิทย์รู้ไหมว่ามันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกอ่ะ ที่มันมีเพราะมันปรุงไปแล้ว มันปรุงไปมันก็เป็นธรรมชาติของการปรุงแต่งฮะธรรมชาติหนึ่งมันปรุงแต่งธรรมชาติหนึ่งมันไม่ปรุงแต่งแค่เรารู้เราเห็นว่าอ๋อสิ่งหนึ่งมันปรุงแต่งสิ่งหนึ่งมันไม่ปรุงแต่งไม่ได้เอาความคิดไปตัดสินมันนะฮะ ก็ถูกสังขารหลอกหมดแหละ ธรรมะมันถึงเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมันสอนกันไม่ได้นะฮะ แค่อธิบายนะครับผมแค่อธิบายแล้วคุณรู้ตาม เกิดญาณปัญญาเข้าไปรู้แจ้งแทงตลอดในกลไกตรงนี้ตามเท่านั้นเองคุณไปทำอะไรกับมันไม่ได้แหละ ผมบอกเลยเมื่อไหร่คุณแทรกแซงมันนะ มันไม่ใช่มันไม่สามารถที่จะ ไปถึงในจุดนั้นได้เลยฮะ จุดที่มัน ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เหนือภาษาเหนือสมมุติเหนือเวลาเหนือการปรุงแต่งทั้งหมดอ่ะ และไอ้ตรงนี้นี่ที่ผมพูดมาเนี่ยคุณมโนตามคุณคิดตามคุณก็ไม่มีวันเข้าใจ มันต้องรู้ขึ้นมาเองมันต้องทำลายอวิชชาจนหมดนะ จนเห็นว่าโอ้ทุกอย่างมันเป็นเช่นนี้เองแต่ถ้าตา คนหลงปฏิบัติหลงกระทำหลงทำนู่นทำนี่ หลงไปฝึกนู่นฝึกนี่ ไปทำอย่างนี้แล้วคิดว่าดีแล้วก็มายึดสิ่งนี้ เลยไม่เกิดปัญญา วางสิ่งหนึ่งมายึดสิ่งหนึ่ง มากระทำสิ่งหนึ่งให้ขึ้นมา มันไม่มีอะไรกระทำให้มันขึ้นมาหรอกครับถ้าคุณไปกระทำอยู่นั่นน่ะคุณพยายามที่จะสร้าง ธรรมะมันไม่มีการสร้างมันมีการถอยอย่างเดียวถอยแบบไหนถอยด้วยปัญญาสติปัญญา ความเข้าใจถูกไม่ใช่ไปละไปดับไปว่างไปฝึกสติไปฝึกสมาธิไปฝึกปัญญาไปฝึกความรู้ตัว มันเป็นตัณหานะฮะพวกคุณไม่มีวันหรอกผมบอกเลยผมท้ากล้าท้ายเลย คุณจะไปติดไอ้ตัวผู้กำกับหมดเลยทีนี้ก็ไปรู้ตามความคิดน่ะ ไอ้สังขารตัวเนี้ยไอ้ อสังขตธรรมเนี่ยมันปรุงแต่งให้พวกคุณรู้มาแต่โอ้ยความคิดอย่างนั้นความว่างอย่างนี้กูจะบอกพวกมึงมึงหลงหมดอะแท้จริงอะมึงไม่รู้ มึงถอยไม่สุดมึงไม่รู้ว่ามึงโดนสังขารหลอกมันแม่นด้วยสังขารเนี่ยมันหลอกมึงได้หมดอะ รู้อย่างนั้นอย่างนี้ แท้จริงมึงไม่เคยรู้เหี้ยอะไรเลย จะบอก ความจริงแล้วอะมันแค่อาศัยสังขารสัญญานะฮะ เล่าเป็นตุเป็นตะทั้งหมดน่ะที่บรรยายทำกันทั้งหมดน่ะเอาสังขารมาเล่าทั้งนั้นน่ะคนเข้าใจอ่ะก็เล่าถูกคนไม่เข้าใจแม่งก็ปรุงสารพัดอ่ะนายช่างมันน่ะ ผู้สร้างหรือผู้กำกับน่ะ เราก็ไปเป็นอะไรไปเป็นนักแสดงตามบทบาทเขา เขากำกับอะไรก็ไปทำตามเขาบอกให้ไปฝึกสติ ก็ไปฝึกไปละความคิดก็ไปทำตาม เขาบอกให้ไปฝึกสมาธิก็ไปทำตามไปนั่งสมาธิมากๆก็ไปทำตาม ไปเดินจงกรมไปอะไรสารพัดอ่ะ ที่จริงมันทำไปเพื่ออะไรอ่ะ คุณเข้าใจไหมว่ามันไม่เคยทำอะไรมันไม่เคยมีอะไรให้เราทำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าใจตามผมไปก่อนแบบนี้ไปก่อนว่ามันไม่มีอะไรดิอย่าไปคิดกับมัน คือให้รู้ตามว่ามันไม่มีอะไร มันมีแล้วในขณะที่คุณคิดขึ้นมา ยิ่งคุณไปละมันก็มีตัวไปละอีก นะฮะ มันมีตัวตัณหาเข้าไปกระทำ มันละไม่หมดหรอกเพราะมึงยังไม่ตาย สุขทุกเวทนาอะไรมันมาตามของมันนะตามเรื่องตามราวของมันเป็นเรื่องของขันธ์ พระพุทธเจ้าสอนเรื่องปัญญาเรื่องความรู้ถูกรู้ภายในนี่ รู้ก่อนคิดอ่ะ พอไม่รู้เท่าทันความคิดแม่งโดนไอ้นี่หลอกหมดเลยไอ้นายช่างเนี่ยหรือไอ้ผู้กำกับเนี่ย พาไปรู้ตามหมดแล้วเอามาบรรยายมาพูดเนี่ยเป็นตุเป็นตะ ผมบอกว่าที่ผมเล่าเป็นสตอรี่ไปทำตามแม่งก็หลงเขาให้รู้ตามอย่าไปทำตาม นะครับอย่าไปปรุงตาม มันปรุงไม่ได้อยู่แล้วแหละมันทำตามไม่ได้ธรรมะที่ผมบรรยายเนี่ยเพราะผมตบเข้าอย่างเดียวผมไม่ให้กระทำอะไรมันเลยทำไม่ได้ คนฟังผมไม่รู้เรื่องเนี่ย หาว่าผมพูดอะไรมั่วไปหมดไม่สอนไม่อะไรก็กูสอนมึงอยู่นี่ สอนให้รู้ตามแต่มึงอยากปฏิบัติไงมึงอยากเห็นอยากนู่นอยากนี่อยากไปสร้าง จะเอาตัณหาไปทำไง ไปละความคิดไปฝึกสติไปฝึกความรู้ตัวมึงไม่เข้าใจมันตั้งแต่แรกเนี่ยมึงฝึกไปก็ฝึกไปด้วยตัณหานะกูจะบอก มึงละออกมันไม่หมดหรอก อย่างเก่งมันก็ไปติดบ้างติดสงบอ่ะมันไม่เกิดปัญญาเว้ย ปัญญามันต้องมาก่อน มันต้องรู้ก่อนมันต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยมึงกระพริบตามึงก็รู้อยู่แล้วมึงทำไมต้องไปฝึก มึงรู้ตัวอยู่เนี่ยมึงหิวมึงหยิกตัวเองมึงก็รู้เลยโดยธรรมชาติเลย สติมึงก็มีอยู่ตรงนั้นแหละแต่มึงขาดปัญญามันเลยไม่เข้าใจ เรื่องสติเรื่องความรู้ตัวมึงก็ไปพยายามไปฝึกเพราะ ก็ถูกไอ้นายช่างหรือผู้กำกับในสังขารกับสัญญามึงอะ พาไปทำพอไปทำมันก็ไม่รู้วิธีทำมันก็ต้องไปฟังเขาครูบาอาจารย์ตรงนู้นตรงนี้ไปฟังเขาก็พาไปทำเชื่อเป็นตุเป็นตะ ถูกไหมก็มันหลง ความคิดสัญญาเขาแค่อาศัยถ้าคุณตราบใดคุณยังไม่เป็นอิสระจากมันไม่หลุดพ้นจากมันนะไม่ดับอุปทานขันธ์พวกเนี้ย หลงหมดหลงชื่นชมในความรู้ของตัวเอง พอมีอะไรมาไม่กระทบไม่ชอบก็พยายามเอาออก พอมีสุขแม่งไม่รู้ เสือกบอกว่าวิมุตติ พอใจมันฟูไง พอไม่มีอะไรกระทบใจมันก็ฟูไงคิดว่าตัวเองรู้ รู้ฟูอ่ะรู้หลง พอมีความคิดก็เอาไปเอาออก จะไม่คิดไปละทิ้ง มันมีตัวไปกระทำมันไม่ต้องทำอะไรหรอก คนเรามันก็รู้อยู่คิดมันคิดของมันเองแหละ รู้มันก็รู้ของมันเองแต่มันต้องเข้าใจก่อนไม่งั้นมันจะมีการกระทำเข้าไปหมดเลยนะฮะ การกระทำก็คือ โอ้โหพยายามจดจ้องเพื่อจะมีสติ ทีนี้ก็เอาความคิดมีความคิดอะไรไม่ได้ นั่นแหละเขาเรียกว่าผู้โง่เขลา พอไปทำ พอละความคิดออกไปเกิดความ ว่างขึ้นมาเกิดใจสงบนิ่งแล้วก็ไปหลงอีกไปคิดต่ออีกอ๋อนี่อย่างนี้ถูกทางแล้วอย่างนั้นอย่างนี้ไปสอนกัน โอ้ยมันเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้นะกูบอกว่าพวกมึงหลงสังขารหมดเลย แท้จริงมันไม่มีคำสอน ไอ้ที่มันสอนเนี่ยมันก็คือสังขารนั่นแหละสอน มึงไม่รู้สังขารน่ะ หลงหมดอ่ะ คิดสอนคิดรู้สอนรู้หลงสอนหลงอย่าบอกให้ ธรรมะมันถึงสอนกันไม่ได้ไงมันไม่มีคำสอนอยู่จริงๆไง เพราะทุกเรื่องเป็นเรื่องปรุงแต่งหมดเลยพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่าเชื่อแม้แต่คำพูดเรา ถ้าไปยึดเอาคำพูดเนี่ยมันก็เป็นคำสอนแล้ว คิดว่าเป็นคำสอนแล้ว นั่นแหละ ผมจะบอกว่าโอ้ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องแยบคายนะฮะ คุณต้องรู้ตามผมเท่านั้นเอง แท้จริงอ่ะเราหลงทั้งนั้นแหละมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรกมันว่างตั้งแต่แรก เราถอยไม่สุดไง เราไม่เคยเกิดสติปัญญาสองฝั่งไงไม่เคยเห็นว่า นี่อสังขตธรรมนี่สังขตธรรม สังขตธรรมมันก็ปรุงแต่งพูด ไปตามเรื่องตามราวของมันแต่มันก็รู้อยู่อสังขตธรรมมันไม่ปรุงแต่ง อะไรเลยมันก็รู้อยู่เห็นอยู่ รู้มันรู้ของมันเองนะเว้ยอย่าไปพยายามรู้มันหลงหมดอะ ไอ้ที่ปฏิบัติเนี่ยมันพยายามรู้ที่บอกที่สอนกันนะ มันเลยไม่เข้าถึงตัวปัญญานะฮะ ไปพยายามที่จะเป็นไง พยายามที่จะรู้ความคิด พยายามที่จะรู้อารมณ์ พยายามที่จะรู้ว่างๆจะรู้สงบ พยายามที่จะละนั้นออก จากความสงบ พยายามที่จะละออก ก็ผมบอกว่ามันไม่มีอะไร สุขจริงๆทุกข์จริงๆหรอก มันเป็นเรื่องปรุงแต่ง มันหลงอยู่ในเนี่ยในภพชาติอยู่เนี่ยหลงละหลงปล่อยหลงวางหลงฝึกหลงอะไรเนี่ยแท้จริงมันไม่ต้องทำอะไรเลยมึงไม่รู้มึงไม่เกิดปัญญาไง ผมบอกว่าธรรมะผมเนี่ยมันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันสวนทุกสำนักนะฮะ เขาปฏิบัติผมไม่สอน ใครสอนฝึกสติผมบอกไม่สอนใครสอนฝึกความรู้ตัวผมไม่สอน มึงไม่เข้าใจผมสอนปัญญาก่อน มึงสอนสมาธิสอนไป ทำไปท่องธาตุท่องขันธ์หรือไปภาวนาอะไรผมไม่สอน เพราะมันไม่ใช่หนทางที่จะเข้าถึงตัวปัญญาแท้จริง ปัญญาแท้จริงมันต้องรู้กลไกอย่างเดียวมึงจะไปทำอะไรกับมันอ่ะ ความคิดมันก็มีอยู่แล้วอารมณ์มันก็มีอยู่แล้วชอบไม่ชอบพอใจไม่พอใจอ่ะ ถูกไหม ความสงบความว่างมันก็มีอยู่ในตัวมึงน่ะ ไม่รู้จุดมันเฉยๆ มึงก็เที่ยวไปวิ่งไล่หาเฉย ผมบอกว่าผู้มีปัญญาอย่างผมเนี่ยมาอธิบายไว้อะ อธิบายไว้อย่างดีแล้วเพราะข้างในมันไม่มีภาษา คุณอย่าแค่รู้ตามผมเดี๋ยวคุณจะฉลาดเองคุณจะเข้าใจทั้งหมดเอง ไม่ใช่คุณไปปรุงตามผมปรุงเพื่อจะเข้าใจเอาความคิดไปใส่กับมันมันไม่ได้หรอกคุณต้องรู้ไปก่อนรู้เพื่อจะเกิด การตื่นขึ้นมาเกิดการรู้ตัวทั่วพร้อมเกิดสติ สัมปชัญญะขึ้นมาเกิดความสงบขึ้นมาเกิดปัญญาขึ้นมาทีเนี้ย มันถึงจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดมันถึงจะคลี่ออกคลายออกเกิดความรู้ขึ้นมาอ๋อ เกิด ญาณปัญญาเข้าไปรู้เห็นแทงตลอดข้างใน นะครับ ไม่งั้นคุณหลงหมดอ่ะคุณไปเข้าไปแทรกแซงมันหมดเลย ธรรมะไม่ต้องแทรกแซงอะไร แค่รู้เข้าใจระบบกลไกของมันไปเรื่อยๆไม่ใช่ไปศึกษาทางสัญญาตามตำราตามพุทธวจนะไปอ่านพระไตรปิฎกไปอ่านสังโยชน์ไปอ่านบ้าบออะไร ไปศึกษามากๆก็จำมากรู้หมดน่ะ รู้หมดแต่สอนคนได้หมดน่ะ แต่ตัวเองอ่ะ ก็รู้ตัวอยู่ว่ามีตัวตนเต็มอยู่ ยังไม่เคยเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองเลยยังไม่อิสระจากมันเลยยังไม่สอนใครได้วะ มึงต้องขาดจากมันจริงๆสังขารเนี่ยไม่ใช่หลงรู้ หลงเข้าใจตามสังขารผมบอกว่าไอ้สังขารเนี่ยมันเก่ง มันดูหมอก็แม่นด้วยไอ้พวกดูศาสตร์ อะไรอ่ะโหเฮง <coughs> ดูอะไรอ่ะ พวกนั้นอ่ะไอ้พวกโง่เฮงโง่อะไรน่ะมันก็แม่นของมันอ่ะ มันก็ไม่ได้แม่นเสมอไปหรอกเพราะมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง มันไม่เที่ยงในตัวมัน ถ้ามันแม่นเสมอไปคนก็รวยหมดแล้วแหละฮะ ไม่มีใครจนหรอก <coughs> มันจึงมีการแข่งขันกันสูงในทางโลกอ่ะ แข่งขันเพื่อกว่าการอยู่รอดไง นี่เรื่องทางธรรมมันเป็นเรื่องที่มันไม่เคยมีอะไร มึงคิดขึ้นมาเองมึงไม่รู้ พอมึงคิดขึ้นมามึงก็ไปละ <laughs> บางทีมันคิดขึ้นมาเองของมันมึงก็ไม่รู้มึงก็ไปละ ถูกไหม อยู่ๆมันก็คิดขึ้นมาเองมึงก็เสือกไปละมัน มึงก็มีอันนึงอะไปละ มีตัวตัณหาไปละเพราะมึงไม่อยากได้มันไม่อยากให้มันคิด ใช่ไหม เพราะทีนี้มึงก็บอกสอนกันนะความคิดเนี่ยเป็นทุกข์เป็นเหตุ ความคิดมันไม่ทุกข์หรอกเวลามึงหิวข้าวอ่ะมึงกำลังจะปรุงแต่งว่าจะกินข้าวกับไข่เจียวเนี่ยมึงเป็นทุกข์ไหมกับความคิดไหม เพียงแต่มึงมีอุปทาน ในความคิด มันมีตัวหลงอยู่ หลงเข้าไปปรุงแต่งอยู่ในนั้นน่ะในความคิดอ่ะ มันก็เลย มีสุขมีทุกข์มีเรามีเขาเท่านั้นเองถ้ามันไม่มีความหลงแล้วอ่ะมันเป็นวิชามันรู้แล้วอ่ะ มันคิดมันก็ไม่ทุกข์หรอกมันปวดหัวคิดมากอ่ะแต่มันไม่ทุกข์ ทุกข์สุขทุกข์ มันเกิดตามเหตุปัจจัยนะเว้ยกูจะบอก พอใจไม่พอใจมันเกิดตามเหตุปัจจัย พอไม่เกิดเหตุปัจจัยก็ใจฟูขึ้นมาว่าตัวเองไม่ทุกข์เหนือทุกข์พอเขาด่าหน่อย ก็อารมณ์ก็เกิดขึ้นทันไหม หรือทันแล้วก็ไปละอารมณ์ออกเหรอ <laughs> มึงละทั้งปีทั้งชาติมึงก็ละไม่หมดหรอก โอเคคลิปนี้ขอจบแค่นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไป ยกเลิกเน็ตแล้วก็ จะไปส่งของหน่อย โอเคงั้น คลิปนี้ก็จบแค่นี้เบอร์โทรของอาจารย์วิทย์ก็ 0983418644 เปิด รับปลดล็อกเปิดดวงปัญญา ทั่วโลกอ่ะ ใครเป็นคนไทย ใครยังไม่เข้าใจอะไรปฏิบัติมาเยอะแล้ว ก็ยังไม่เข้าใจภายในได้เลยเนี่ย มาหาผู้รู้อย่างอาจารย์วิทย์เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราจะได้รู้เราจะได้ภาวนาถูกและจะได้ไปเร็วในชาตินี้ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องไป เป็น นักแสดงอยู่นั่นน่ะให้ผู้กำกับตรงนู้นตรงนี้เขาสอนอยู่นั่นเขาหลอกอยู่นั่นโอเคครับ นั่นก็แค่นี้ครับสาธุครับสวัสดีครับ